บริษัทที่ผมกล้าประกาศว่าผมและครอบครัวจะฝากชีวิตไว้ที่นี่
แผนเรื่องการตอบแทนผลประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเราต้องการว่าคนของศรีไทยนั้น เราจะดูแลและเราจะทำอย่างไรถึงให้เขาเนี่ยเกิดมีความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
ตอนนี้เนี่ยเรามาร่วมงานกันอยู่ที่ S-Nature เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะใช้ประสบการณ์ของเราที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มาร่วมกันสร้าง S-Nature ในระยะยาว
วันนี้น่าจะเป็นวันหนึ่งที่ทำให้ท่านได้ได้เห็นโอกาส ได้เห็นการเริ่มต้น ได้เห็นก้าวใหม่ เพราะฉะนั้นบรรยากาศของในวันนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ทุกท่านละสายตาในทุกนาทีที่มีบรรยากาศบนเวทีแห่งนี้นะครับ
แต่ผมยังไม่เคยเจอบริษัทไหน ที่มีความซื่อสัตย์มีจรรยาบรรณเท่ากับบริษัทศรีไทยซุปเปอร์จำกัดมหาชนเลยครับ
จังหวะนี้เป็นจังหวะสำคัญที่สุด ที่คุณจะได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดกับคนที่คุณรัก สร้างสิ่งดีๆจากเมื่อมือของคุณเอง S-Nature เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่พร้อมที่สุดครับ ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิต